วันนี้ผมจะมารีวิวประแจ two in one นะครับ ปากตาย แอนประแจแหวนนะครับ ของไทเยสนะครับ วิธีการไขนะครับ นี่นะครับ ผมเอาเบอร์สี่มาไขน็อตให้ดูนะครับหนึ่งตัวนะครับ ง่ายๆนะครับ คือเราใช้ด้านนี้ก็ได้ หรือว่าด้านนี้ก็ได้นะครับ เราก็ลองมาไขกันดูนะครับ วิธีการใช้ประแจ ตั้งแต่เบอร์แปดถึงเบอร์ยี่สี่ของไทเยสนะครับ ก็วิธีการใช้จะเหมือนกันแล้วก็แต่น็อตแต่ละเบอร์เราก็ใช้กันนะครับ ดู ว่าวิธีใช้ยังไงนะครับ นี่นะครับ ไขออกแล้ว ไขอย่างง่ายๆนะครับ นี่ครับ แล้วเราก็ใส่กลับไปเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ ตัวครับประแจเราแข็งไทเยส นี่นะครับ เบอร์สิบสี่ นี่ครับ ขอฝากประแจไทเยส ไว้ด้วยนะครับ